พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมยัง พร้อมไปไหนวันเนี้ย
ไปไหนโรงหนังไงโรงหนัง
ไปไหน เรื่องอะไรดูเรื่องอะไร
อะไรวะ อีเลียมซิ่ง
จะไปอยู่แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพานักเรียนโรงเรียนร่มสมอวิทยาอามาศึกษานอกห้องเรียนกับวิชาสุขศึกษานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งกิจกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีหลายกิจกรรม แต่วันนี้เราเลือกอาพาผู้สูงอายุของเราค่ะ มาชมภาพยนตร์เรื่องอีเลียมซิ่ง เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
ลุงหงกี่ปีแล้วที่ไม่ได้มาดูหนัง
โอ้
ปีเดียวเพิ่งผ่านไปปีเดียวเมื่อปีกายนี่มันโควิดพอดีด้วย
อ๋อ
นี่ก็จะพามาดูแล้ว
ล่าล่าสุดที่มาก็คือมากับโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่แล้วเคยมาดูเองไหม
ไม่เคยเลย
มากับลูกกับหลาน
ไม่เคยพา
ไม่เคยเลย <laughs> โอเค
เฉพาะที่โรงเรียนมาดูสองทีแล้ว
อ๋อ พา
ไปนี่ไปที่สาม
โรงเรียนสองช็อตไม่ได้ดูตั้งสองช็อตเลยไปอะ
อันนี้มาครั้งแรกเหรอป้าไหม
ครั้งแรก
เอาครั้งแรกเลย
อืม
รอบที่แล้วก็มา
มันมาไม่ได้ติดธุระ
แต่มาคือลูกสาวพามาแล้ว
ลูกสาวโอ้ยที่ ลูกสาวบว่างสาวเลี้ยงลูก
<laughs> เดี๋ยวรอหลานโตให้มาดูทีเดียว
ใครๆก็ว่าข้ากากันไร้มารยาท
เป็นผู้หญิงต้องอ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เอง
ทุยทุยแกว่าชาตินี้จะมีใครรักฉันจริงบ้างไหมวะ
อีเลียม
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ใช่อีเหลี่ยมกูคือเจ้าแม่
ใจเย็นกันเจ้าแม่
นี่ฉันเหลี่ยมรีบหนีไปจ้ะ
เอาดวงดีครับโอ้
มึงจะหนีไปไหนกูไม่ให้มึงไป ยายยายอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะ กูไม่สนกูจะทำฉันไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะแค่บอกว่ากูไม่สน กูโกรธ
นี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ย
อีเรียมซิ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
โอเคครับเป็นไงหนังสนุกไหม
สนุก
สนุก
คลายเครียดดี
เอ่อฝากฝากฝากถึงเพื่อนร่มสมอที่ไม่ได้มา
คน
รอบหน้า
คนที่ไม่ได้มาจะเสียใจนะคะหนังอย่างดีเลย
โอเค
เลย
รอบหน้ารอบหน้าชวนเพื่อนๆมาเยอะ
ๆรอบหน้าอย่าลืมนะคะสนุกกว่านี้ดีกว่านี้ แล้วก็จะตลก <laughs> มีหลายเรื่องให้เราดู
โอเคครับ
ไม่